Cody.
เอาเดี๋ยวไปฉี่ก่อน ปวดฉี่
The heart of the kaleidoscope.
ครับ ไปต่อ ก็ต้องหมุนไปให้เหรอ
พี่เดี๋ยวพี่ต้องไปทางโน้นอ่ะถูกปะไปได้ปะ
เอาไม่ใช่ว่าพี่ต้องหมุนนี่
อ๋อเหรอเอางั้นหนูลอง พี่หนูปิดมาขึ้นมา
มองไม่เห็นอ่ะ
เออ
เออ
ก็นี่ไงเห็นไหมได้แล้ว หนูพาพี่ไปสู่
เออ
จำ ลง ได้เลยใช่ไหม
เออ
เริ่มใหม่
ไม่ได้โดดเล่นนะว่ามันต้องไต่ไปนะ
เออไม่เป็นไรแต่
เลยแล้ว
ก่อนนะว่ามัน
นี่มั้งสีฟ้า มองไม่เห็น
นี่ต้องไปสีเหลืองเปล่าตรงอันนั้นเปล่า
นี่ไงสี
แล้วอยู่เฉยๆก่อนเปล่าเอ้า
แล้ว ช่วยกันเขียนเหรอ
อืม
อันนี้
สลับสลับกันน่ะ แล้วก็อะไรนะพลอยไปขยับสีเหลืองใช่ไหม
เออ
อ่าเนี่ย
อ๋อ
แล้วอาจจะต้องหมุนเพิ่มหรือเปล่า
มันออกไงวะเนี่ย
กดเดินหน้าไปเรื่อยๆป่ะ
อืม นี่ไงนี่ไงถึงแล้วนี่ไง
กดไปเรื่อย
อ่า
ๆเงา
อ้าวพลอยถึง เลย
Oh, I think I'm gonna throw up.
Oh, you're a doll, Cody. You've nothing to throw up. Oh.
ก็เป็นนะคุณ
Told you.
โอ้
ครับ
That's clay.
อ้วกออกมาแล้ว
Oh.
Yeah, it's weird. Doesn't smell.
อ้วกออกมาเป็นดิน
Huh. Oh, look!
ลองมา
There she is, the elephant!
How on earth do we get up there?
เนี่ยมันเจอน้องช้างแล้ว
Ah, that's easy. We just have to get to the magic castle,
ใช่ใช่ราชินีช้าง
which I built, by the way.
You built a magic castle?
Yeah, you're not the only one in the family who can build cool stuff.
ให้ฟังหน่อย
Really?
Yeah, really. And that thing right over there,
อะไร
that'll take us straight there.
<laughs>
Sure?
Yes, I am sure. Would you just trust me?
I'll try.
Thank you. Come on, let's clear the way for the handcart.
อืมรู้สึกว่าเมืองอันนี้รู้สึกโคดี้จะเป็นคนทำให้รถหมดเลยมั้งคนเป็นพ่อน่ะ
โอ้ย
We have to lift the barrier first. Do those dolls control it?
ไอตัวสับสวิกมันในนี่หรือเปล่าพลอยมันต้องไปนี่เปล่าต้องวางอีกทางหนึ่งหรือเปล่าอีกอันนึงอีกอันนึงนั่นแหละ
แต่
อ่า
ทำไว้หรือเปล่าเนี่ย ไม่อยู่
<laughs> ใช่เอ้ยไม่ใช่อันนี้อีกอันนึงอีกอันนึงผมว่าต้องนี้พลอยหยิบอันนั้นใหม่ใช่แล้วก็ไปวางสลับกับของผู้หญิงเปล่าสลับไม่ใช่
อ๋อมันไม่รักกัน
เพราะว่าของผู้หญิงของผู้หญิงเขามีเฟืองไงอุ้ยมิกได้ชาวบ้านมาอีกคน
Looks like it's working.
เนี่ยเห็นไหมสลับ
I bet there's more.
อันนี้น่าจะเป็นชายกับหญิงสองคนนี้หรือเปล่า
เอ๊ะซูมได้ด้วยไหนวะ
Hey,
ไอ้น้องช้าง
ใช่ใช่ไอ้ดูน้องช้างไงนี่
Here she is.
ข้างบน
Closing in.
โอ้
<laughs> แต่ตอนนี้พี่มิกแกไปเก็บตัวมาครบแล้วตัวนี้มันไม่ทำอะไรอ่ะเป็นนายสถานีเหรอ
All right,
เฮ้ย
now we just need someone to work the gate.
ไป อันนี้น่าจะได้แล้วแหละเออ น้องพลอยต้องกลับมาแล้วแหละเอ๊ะมันมีสองตัวข้างล่างอีกเหรอพลอยหรืออะไรอ่ะ นี่ไงเดี๋ยว ใช่ น่าจะ <laughs> เดี๋ยว เราต้องไปนี่หรือเปล่าเราต้องไปกับพี่มิกอะนั่นน่ะ ใช่
อีป่ะอีรัว
อ่า
This doesn't look like the way to the castle.
กดก่อน
Told you to trust me.
ไม่ไหล
Was that a dinosaur?
Yeah, we're in Dino Land.
Whoa!
คือเอาจริงๆนะถ้าโห คนเป็นพ่อเขาตั้งได้
Sure is.
ขนาดนี้นี่คือแบบ
And it takes us straight to the castle.
ใช้เวลานานขนาดไหน เฮ้ยคุณมาถึงด่าน น่ารักแล้วนี่หว่า
Sleeping dinosaur. What happened to your straight to the castle route?
I didn't put the dinosaur there.
Oh, whatever. Let's just find a way to clear the track.
เนี่ยด่านเนี้ย น่ารักอยู่
What?
<sighs>
How?
นี่ไปเลยไปเล่นเคนนู่น จำเคย
Maybe that one can help us.
เล่นป่ะที่ว่าเราจะใช้มือข้างเดียวบังคับแล้วก็
Yeah?
ให้มันอ้าปากเพื่องับลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ
มาแล้ว เป็นอย่างนี้
ต้องบังคับเคน
This one's mine.
นี่เห็นไหมบังคับเคน
ไม่เล่นบ้างดิ
You take the red one on the platform.
เอา
<laughs> ไม่อันเนี้ยไว้ผ่านด่านเลยนะ
ไปดึงไว้ ดึงอันแรกลงมา
<laughs> งับแล้วก็
เอ้ย
แล้ว
เดี๋ยววะ
มิกก็ต้องเป็นตัวนี้นี่
เฮ้ยนั่นก็อยาก
มาละ
เอา อะไรวะน่ะ
ตีให้มันเปลี่ยนด่านแล้วพลอยต้องคอยแบบไปช่วยเขา
ดึงอันนั้นไว้ไปดึงอันนั้นไว้
ต้องเก่าเลยไหม
อันใหม่ กดไว้ แงบไว้อันเงี้ยเงี้ย
มันแตกไม่ทุกคนอ่ะ
เดินหน้าขึ้นไปดิ จะถอยหลังไปทำไมล่ะ แล้วก็มันย่อลงได้ไหมย่อคอลงอ่ะ
กดคลิกยังไง ได้มิกตีมั้ง
ยกขึ้น
อ่า <laughs>
หาเยอะจริงๆ ทำไงวะ
อันนี้ก็ต้องจับไว้ป่ะจับไว้เหมือนกัน
หาเลื่อนมาหน่อย มันเลื่อนอันแรกเลย
ปล่อยอันนั้นก่อนปล่อยอันนั้นก่อน
อ๋อเข้าใจแล้วมันมีสองอัน
วะก็
แต่ไม่งั้น
เอาขึ้นมาหน่อย
ไง
นี่ทำอะไร
มันให้ลงมาทำอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งอ๋อนี่ไงมีอันหนึ่ง นั้นลงก่อน
แค่ด่านน่ารักโถ่เอ้ยด่านเนี้ย
แล้วก็ ปล่อย ไปจับจับอันนี้ไว้ แล้วกลับไงวะ ปล่อยเลยปล่อยเลยรู้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ จับจับแล้วจับอันนี้ไว้จับอันนี้ คือ <coughs> ตาย
เนาะ
ตกนะ
อ่า
อะไรพี่จะโดน
เออ
You all right?
Yeah. No. Just almost went extinct, that's all.
เลื่อนเลื่อนเลื่อนอันล่างมาหามิตรใช่ไหมเลื่อนออกมาใช่ไหมเออ
เลื่อนไปเลื่อนไม่ใช่เลื่อนอีกทางหนึ่ง
อันนี้ทำอะไร
เหยียบตรงกลาง เออ
<chuckles>
อันนี้มันผิด ได้แล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว เอ้ย เดี๋ยวนะ มันมีหนามอ่ะ ไม่ขยับอีกอันก่อน ทำอะไรได้ ไม่ใช่หรอ
มันก็ต้องหา
ยากกว่า
ที่นี่เปล่า ให้มิกกระโดดเกาะเขียวๆก่อนหรือเปล่าเลื่อนลงมาสูงเลยก็ได้
อ๋อเออว่ะ
จะไปเกาะ
เอ้ามันไม่ก่ออ่ะ
เอ้าเหรอมันชิ่งเลยเหรอ
เออมันจิ้งเดี๋ยวแป๊บนึงเอาได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย อันนี้ก็ต้องยกขึ้นใช่ไหม
โยก
Oh,
Oh!
ถูกไง
oh.
ดังดังอิด
<chuckles> ถูกถูก
Sorry, Mr. Dino, nothing personal. <laughs> Whoa, dude, maybe try a mint, okay?
<laughs>
Just out of courtesy. All right, coming through.
ใช่ใช่ เออพี่อ่านใส่ยังครับโค้ด
อีกินรัว
Cody, why do I smell smoke?
Smoke? I don't smell anything. Your nose has always been sensitive.
อ่ะพี่อ่าน
Oh, yeah? Why do I see fire ahead?
ผมใส่แล้วอ่ะโค้ดดีด้วย
ของมึง
Oh, oh no.
โดนลาวา
Oh.
แม่งเหมือนลาวา ไมน์คราฟเลย
อืม
ไมเคิลเบย์ปะเนี่ย
อ๋ออันนี้ เดี๋ยว นี่ไงกำลังจะบอกเลยว่าอันนี้แหละทีเด็ดอัน
คือ
Oh, <laughs>
นี้แหละทีเด็ด <chuckles>
Hey, May, take the other one.
คือเกมนี้เขาออกแบบด่านมาให้ผมแบบนึกถึง
This,
วัยเด็กพอสมควร
right?
I feel like a
<chuckles>
เสียงสะท้อนเหรอ
house.
Yeah, well, look on the bright side. At least all those
หืมเสียงสะท้อน
อ๋อไม่ใช่มันในนี่มัน ออกลำโพงสองเครื่องไง
pros are finally coming in handy.
อ๋อ
Yeah, like that one over there.
ได้เลย ลีลีเดอะคาเคน <chuckles>
Yeah, it's just a silly toy. <laughs>
Yeah, right.
จบไอ้ตรงนี้แล้วพอก่อนกันเนี่ยอันนี้อะไร
อ่า อันนี้ก็
เดินหน้ายังไงวะ
เขาไปยิง
อ๋อ
ใช่ก็คือต้องช่วยกันยิงอ่ะ
Ear great, May!
มันเป็น ด่านสามัคคีสุด
We both have to steer straight.
Yeah! I'm liking this firepower!
ห้าคนนะเนี่ยไอ้เรือเนี่ย
Big boom! Incoming!
ต้อง ยิง
Careful, don't sink the boat!
ซ้ายซ้ายซ้ายเลยยิง
Get out of our way!
ระเบิดมา
Another cannonball! Move!
ก็ไม่ต้อง
ไม่รู้อ่ะ
ๆเดี๋ยวมันบังคับให้ยิงนะ
They've got cannons too!
อืม เห็นไหม เขา ปลาหมึกเขายิงปืนใหญ่ใส่หน้า เฮ้ยไอ้น่ะระเบิด
How are they even operating those things?
Boom! You're out of here!
ไอ้ระเบิดเรายิงไม่ได้เหรอปลาหมึก
ลองแล้วมันไม่ได้
อืม อืมไงล่ะ
นี้ต้องแม่ง ก็ได้ดีกว่า
เนี่ยนะ
เจ็บตรงไหนวะ
อืม ใช่ใช่มันก็ บังคับยากอะมันความสามัคคีสุด
ทำไมน้องช้าง
ๆเอ้าของราชินีของอาณาจักรเลย
Ships ahoy!
นะ
Hey guys, we don't have to do this.
นี่เอาเรือข้าศึกมาแล้ว
We come in peace. May, I don't like their cannons.
Neither do I.
เรือข้าศึก
Attack!
เอาตัวไหนก่อน ก็วิ่งดิ
Splatter.
ขวาเลย ไหนวะ เออใช่ไหม ได้ต้องตายหมด
Nice collaboration.
Yeah, that was pretty good. Wow! I felt the heat of that one.
Oh, yeah.
ไปอ่ะ
<laughs> We're cooking now.
เพนกวิน
ยิงมัน
<chuckles>
Straight into the icebox now.
<chuckles>
Hey, little fellas.
นี่พวกเราจะฆ่ากระทั่งเพนกวินเลยเหรอ อืม ไม่นะคิดดูถ้าแบบในเรื่องบล็อกพ่อต้องแบบต่อเป็นบล็อกๆเงี้ยให้ลูก ต่อนานมากเลยนะ แต่ละชิ้น
Ah! It's the sea monster!
Oh, maybe it's just
ทำไงอ่ะ
ยิง
โอ้
stretching.
หนวด
โห
อ้าวยิงไม่ได้หรอกงั้นก็ต้องโอ้
ยิงแล้วมันไม่เห็นโดนเลย
เอองั้นแปลว่ามันให้โหลด
โอ้ต้องหลบวะ
ต้องหลบหลบขวาขวาหลุมหักขวาดิ
เดี๋ยวพี่มันหัก
เรียบร้อยหักยากเลยเดินหน้าแล้วก็ขวา มันต้องขวามาพร้อมกันมันไม่งั้นมันหักไม่ไป
โอ้ทำดาบมันขึ้นใหม่เฮ้ยอย่างน้อยเลือดก็เต็ม
ไอ้
<chuckles>
รีมาเลือดเต็ม
ใช่
ผมไม่ได้กดเดินหน้าหรอ
กดยังไม่กดมันจะหมุนเหรอ
แล้วเมื่อกี้มันไม่หมุนเนี่ย
มันเลี้ยวไงพอมันเลี้ยวเห็นไหมพี่ก็หมุน พอมันเลี้ยวอะเห็นไหม
อันนี้ก็
ต้องหลบทางไหน อันนี้ต้องหลบยังไงวะ
นี่หลบไปหลบขวาเลยเหรอ
เอ้ยก็ตะเกียบไปขวาแล้ว
ลองดูหนวดมันก็ได้ มันเหมือนมันเล็งเราก่อนป่ะ
ไม่ได้หรอ
งอ
แปลว่าอะไรวะแล้วอย่างนี้ต้องไปอีกทาง ไม่รอด
เอออันนี้งงฮะ
ต้องไปอีกทางเหรอวะ
ผมว่าไปอีกทางก็เจอนะ
ร้อยมัน
รอให้มันตีเสร็จมันถอยหลังได้ใช่ไหม เอองั้นถอยหลังหลบมา จะพ้นปะวะ บทแม่งก็ยาว
ลองดูลองดู
ไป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 
อย่าตันไปดิ มันไม่ยอมถอยอ่ะเห็นไหม น้ำมันในนี่น้ำมันตี
อ๋อน้ำมัน
ก็ต้องยิงว่ะ แต่คือลองตอนก่อนหน้านี้ลองยิงเป็นไม่ ไม่หนีได้แล้วต้องพุ่งเข้าไปหาหนวดมันเลยแล้วก็
Boom! You're out of here!
ไปแล้วเจอลิลิเดอะคาเคนแล้ว
No! Oh, why did you have to buy this stupid ugly octopus?
It is not ugly in real life.
เออ
It is super cute and huggable.
<laughs>
Hey, Mr. Octopus. Don't listen to her. You are super cute. And you have such beautiful, arms. Do you work out? Please let us go. You see? The art of flattery.
Stop talking, Cody, and start shooting!
เอาแล้ว
Okay.
อันนี้ต้องน่าจะทำเหมือนเดิมแหละยิงหนวดกับยิงบอส
It's a whirlpool! Shoot our way out!
จริง
ยิงทั้งหนวดยิงทั้งบอสอ่ะ
มันหันไม่ไปอ่ะ เลย
<laughs>
ตรงแต่ว่าจะ
It's working! Keep firing!
ซ้าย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  เยอะไป
เฮ้ยเลยเลยเลย เฮ้ยได้อยู
Seafood.
่
แล้ว ตกแล้ว ตกแล้ว
Those are not friendly ducks. Keep them away!
เป็นระเบิดเป็นระเบิด
Splattered.
เป็นหัว
โอ้โห เออ
Holy cow! You all right, May?
My head's spinning. Still on.
ไม่ใช่
โอ้ยว่า
นวดนวด หัน
Back into storage, toys!
ซ้าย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  เออแม่ง โดนมันงัด
อันนี้น่าจะงัดตาม cutscene
Okay,
ขวาขวา
now I'm starting to feel sick too.
Just don't throw up now.
Oh, shut up! I keep shooting!
รัวรั ว
We're the captains of these seas.
กวนไม่พอมีลูกน้องมายิงเรื่อยๆด้วยปิดซ้ายปิดขวา
เฮ้ย เลือดมันไม่ลด
I think it's getting tired.
ใช่
How can you tell? It looks fine.
หลุดกล้วย
Whew.
Don't ever buy Rose a toy with more than two arms again, okay?
Like I said, in the real world, it was cute and did not try to kill me.
คือจะบอกเมื่อกี้เสียวหน้าผาก
โดนกระตุก
Hey, this is kind of like that haunted house ride.
Please don't remind me!
You were so scared.
You didn't like it either.
Yeah, The worst first date ever.
But we survived!
I just hope we survive this ride too. Oh, what is this?
อ๋อนี่กำลังจะเข้าปราสาทแล้วนี่
Gosh,
แต่ว่ามันเหมือนต้องแก้ปริศนาก่อนนะ
Hey,
มันจะจบแล้วเหรอ
balloon.
Oh, yeah, I hate that
อะไรเหรอ
creepy balloon. Why'd you have
มันจะจบ chapter นี้แล้วเหรอ
Now we can't get to the
ยังยังยัง
There must be a way to lower that bridge.
ไป chapter นี้นะ ยาวอยู่
Hey there.
Hey.
The bridge is only lowered.
เดี๋ยวจบนี้เลยพอกันก็ได้
Castle.
อืม
Oh, good, we are visiting the castle.
Are you here to see the queen?
No. We're here to see the elephant.
Oh, which elephant?
Oh, Rose's best friend, Cutie. The elephant over there.
Well, that's the queen.
Huh?
Eh?
Oh, God, that's right. Yeah. Rose gave the elephant a crown. You know, a queen's crown.
So Rose made the elephant into a queen?
ใช่
Yeah,
เรา ไม่รู้
it's her favorite toy.
Oh, perfect. So now we're killing a queen.
ใช่ใช่ผมแอบ spoil อยู่
Killing who?
No. She said chilling. Yeah, chilling with the queen. We are really looking forward to chilling with her, right?
I see. Well, all visitors must prove themselves worthy of an audience with the queen. Get a ball over there and use it to pop the balloon. And then you will be granted access to the castle.
Great. Thank you.
Yeah, let's go pop that creepy balloon.
ปีจะพอกันไหม
เออ
เอ๊ะ
ให้มันเป็นเกมแก้ puzzle
หรือจะให้จบตรงนี้ แต่
หมุนได้ไหมเนี่ย
อืม
bye bye ลากันไปเท่านี้ ต่อกันนะ
ครับเจอกันยังเลย